กุ้งแช่น้ำปลาพี่น้อง สูตรแล้วลาว
โอ้น้ำจิ้ม คือในห้างเดี๋ยวเนาะน้ำจิ้มเนาะ
จังหวะโมเห็นห้านบ่
นี่เป็นเฮือนครัว กุ้งแช่น้ำปลา มันกำลังเฮ็ด
แม่ครัว
มีครัวผู้เก่าแล้วมีครัว
คนเดิม
อืม มีหอยแมงภู่ นี่มีหอย
มีหอยแครง
หอยแครง สดๆ
คุย แม่ครัวคนเดิม เพิ่มเติมก็คือความร้อน จับอาจสิจับใส่แบบนี้
มีเหยื่อ ผักกะหล่ำ มีผักหอม
จัวเจ็บบ่
กำลังแต่งหน้า แต่งหน้าจาน
โอเคแล้วบ่ เดี๋ยวแหละ
ไปเรื่อยๆ
พอสิคัดดาวได้ Stop.
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
No, no. I want to cut.
ไปแล้ว
Huh? No. No, no. Stop. ปกติเขาจะสิบ่ตัด
หัวกุ้ง